สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ เอ็ม ปากช่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆครับว่าลูกค้าซื้อล้อแม็กไปแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะ บางคนถามพี่ครับรถรุ่นนี้สามารถใส่รถรุ่นนี้ได้เลยไหมครับ พี่ครับรถรุ่นนี้ซื้อไปใส่ได้เลยไหมครับ มันประมาณเนี้ยครับ ผมก็ ก็คือลูกค้าที่ถามในลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถนะครับ แล้วซื้อไปใส่เองที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ถ้าช่างอ่ะเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาบอกเลยหนึ่งเลย บูชตัวเก่าเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าความหนา ของตัว ล้อแต่ละรุ่นเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวแกนเนี่ย ก็คือความหนาของตัวหนีบตัวเข้ากับตัวชุดโช้คเดิมอ่ะ มันจะไม่เท่ากันนะล้อไม่ว่ารุ่นไหนก็ช่างรถรุ่นไหนก็ช่างล้อรุ่นไหนก็ช่าง มันจะไม่เท่ากันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอะไร คุณต้องมีบูชตัวพวกตัวนี้ นี่ หรือคุณจะเอาแหวนซื้อแหวนก็ได้ไปลองกับบูชตัวเดิมเพื่อเสริมให้มันได้ระยะเห็นไหมล้อด้านซ้ายด้านขวาต้องอยู่ตรงกลางนะ แต่บางรุ่นมันไม่สามารถทำให้อยู่ตรงกลางได้เพราะว่าชุดสวิงอาร์มมันแคบ อันเนี้ย มันก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าล้อมันจะเอียงไปซ้ายไปขวาบ้างอ่า แต่ว่าของผมเห็นไหมช่วงคอมันค่อนข้างกว้างใช่ไหมผมก็ทำให้ล้อตั้งตรงกลางได้เห็นไหมจานเบรกไม่ติด ทีเนี้ยผมก็ดูแล้วเฮ้ยประมาณนี้อยู่ตรงกลางมองด้วยสายตา ผมไม่ได้เอาตลับเมตรไม่ได้เอาอะไรวัดนะเพราะรถผมไม่ได้ทำแข่งครับรถใช้งาน ดังนั้นผมใส่บูชเบอร์นี้เข้าไป แล้วเหลือด้านนี้ประมาณเท่าไหร่ ผมก็เลือกเอาบูชในนี้ครับบูชตัวนี้ผมขายตัวละยี่สิบห้าบาทนะ มีตั้งแต่สามมิลถึงสี่สิบมิลนะครับ ก็ ใครอยากได้เบอร์ไหนก็ถามผมได้นะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือ รถแต่ละคันใช้บูชขนาดความหนาไม่เท่ากันนะ ก็คือ จะอาจจะต้องเปลี่ยนบูชหรือว่าลองบูชนะ ของรถแต่ละคันถ้าจะเปลี่ยนล้ออ่าหนึ่งละสองขนาดรูแผ่นดิส บางรุ่นจานเดิมเนี่ย มันจะเป็นรู ห้าจุดเจ็ด เห็นไหม ดูนี่ วิธีวัดก็คือวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ ถ้าเป็นล้อที่ผมขายนะล้อแต่งเนี่ย มันจะเป็นระยะรู เจ็ดเซนนะ ก็คือรูเจ็ดเซนตั้งแต่กลางรูถึงกลางรูนี้เจ็ดเซน ทำไมผมถึงขายล้อที่เป็นระยะรูเจ็ด เพราะจานแต่งครับ จะเป็นรูเจ็ดซะส่วนใหญ่ ก็คือ มอเตอร์หลังเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นรูเจ็ดทั้งหมดเลย ดังนั้นน่ะ ผมก็เลยซื้อจานดิสที่เป็นรูเจ็ด มาขาย ไม่ใช่ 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 พูดผิด พูดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ ผมก็เลยซื้อล้อที่เป็นอะแดปเตอร์เนี่ยรูเจ็ดมาขาย เพื่อที่ให้รองรับกับจานแต่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาไม่ค่อยใส่จานเดิมกันหรอกครับ แต่อันเนี้ยผมยังไม่ได้เอาจานดิสมาขายนะ ผมก็เลยใส่จานเดิมไปก่อน แต่ว่าบังเอิญจานเดิมของผมเนี่ยเป็นรูเจ็ดผมก็เลยใส่ได้เลย แต่รถบางคันเนี่ยมันใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีกี่ข้อแล้วที่ต้องดูหนึ่งบูช สอง ก็คือจานดิสใส่รถรุ่นเราได้เลยไหมสามพอใส่แล้วเฮ้ยพี่ปั๊มแม่งไม่ตรงอีกแล้วว่ะใส่ปั๊มไม่ได้ ดูนะผมทำอะไรไป ผมหนุนปั๊มเห็นไหม มันจะมีแหวนตรงนี้น่าจะมองเห็นอยู่เพราะว่า ล้อเดิมผมอ่ะตัวปั๊มอ่ะมันตัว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 เขาเรียกว่าดุมล้อมันกว้างใช่ไหมมันจะมันจะ อ่า เอียงไปฝั่งนี้นิดนึงผมแต่ทีเนี้ยล้อใหม่เนี่ยล้อแต่งของผมเนี่ย รุ่นนี้นะ มันแคบเข้าไปดังนั้นน่ะผมก็เลย หนุนแหวนเห็นไหม จะมืดหน่อยนะผมทำตอนกลางคืนผมหนุนแหวนเข้าไปหนึ่งตัวเห็นไหมให้พอดี นี่ ให้พอดีแค่นั้นเองครับให้พอดีกับจานดิสเห็นไหมผมไม่ได้เสริม spacer เลยนะ spacer เนี่ยถ้าไม่จำเป็นผมไม่แนะนำให้เสริมนะครับแหวน spacer เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้จานเนี่ยดิ้นได้ บางทีใส่ไปแล้วมันก็ขันน็อตไปแล้วมันก็ไม่ล็อกให้จานได้ศูนย์ตรงแบบเป๊ะๆนะครับ ส่วนใหญ่ spacer เนี่ยเขาที่เขาใส่เพราะว่าปั๊มเห็นไหมครับปั๊มมันข่วนกับล้อเขาถึงใส่กันแต่ถ้าไม่ควรผมให้หนุนขาปั๊มนะครับ ให้ตรงกับจานดิสแค่นั้นพอครับประมาณนี้เลยสำหรับใครที่จะ ซื้อล้อไปใส่นะครับคุณดูคลิปนี้ครับดูจบแล้วรับประกันว่าคุณทำเองได้แน่นอนครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม